<laughs> นักเรียนครูมี28 คน28 29 29 คนเหลือกันแค่นี้ มาใบ อันล่าสุดใบทรงหรือยัง อันจดพระสงฆ์นะ <coughs> พระสงฆ์ บทบาทและหน้าที่ของพระสงฆ์ อะไรนะ การเคารพ
ผมบ่ทันจด
สมมติดิ
ผมลืมผมบ่ทันจด
สังคมนะคะ เยี่ยมแผ่นหนึ่งค่ะ วิถีชีวิตพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุ การแสดงความเคารพ
โอ้ อะไรวะ
คุณครูปิดเสียงให้ยุพารักษ์และ <laughs> น้องเวีย เข้ามา สิทธิโชค นักเรียนไม่มีเน็ตก็เป็นปัญหาเหมือนกันเนาะ ตอนนั้นเราถึงโต๊ะหมู่บูชาแล้วนะคะ ทำอาราธนาพระธรรม ความจริงแล้วก็ต้องไปวัดนักเรียนไปดูไปการไปอาราธนา ไปเวียนธงเวียนเทียนนะคะ พูดจดบทสรุปที่3ด้วยเนาะต่อไปเราจะขึ้นศาสนาอื่นๆในประเทศไทยนะคะ ศาสนาอื่นๆในประเทศไทย สรุปบทที่3นี่ก็ ประสงค์นี่ก็ให้สรุปเลยนะ จดหรือยัง ตอนเมื่อวานยอดเสียชีวิต101คนนะคะ ในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ตอนแรกผอ.วางแผนว่าจะเปิดเทอมวันจันทร์จะเปิดให้ไปโรงเรียนวันจันทร์นะคะแต่ว่าดูแล้วก็อาจจะได้เลื่อนอีกนะคะ มาดูศาสนาแรก ศาสนา เอาพูดไปแล้วเนาะต่อไปเป็นศาสนาอิสลามแล้วกันนะคะจะมาศาสนาอิสลาม อิสลาม โอ้ยุพารักษ์ปิดเสียงไมค์ตัวเองด้วยค่ะ เสียงใครอ่ะไม่ใช่ไปเลย
Pew Research Center นะครับในสหรัฐอเมริกานะฮะเปิดเผยผลสำรวจนะครับจำนวนคนที่นับถือนะครับศาสนาทั่วโลกในปี 2020 พบว่าศาสนาที่มีประชากรนับถือมากที่สุดในโลกนะครับอันดับหนึ่งครองแชมป์ยาวไปคือศาสนาคริสต์มีผู้นับถือนะครับราว 2,383 ล้านคนคิดเป็น 31.1% ของประชากรโลกอันดับ2ครับศาสนาอิสลามนะครับจำนวน 1,907 ล้านคนหรือ 4.9% อันดับ 3 ฮะ อันนี้น่าสนใจฮะ
ผู้ไม่นับถือศาสนา
ที่เรียกตัวเองว่า Atheist นะครับ มีอยู่ประมาณ 1,194 ล้านคนหรือ 15.6% ส่วนอันดับ 4 โอ้โหเขาก็กระจุกกระตัวกันอยู่ในอินเดียนั่นแหละครับ
ฮินดูครับอันนี้
นะฮะ
1,161 ล้านคนหรือ 15.2%
นะฮะ
อันดับ 5 คือศาสนาพุทธครับ
มี
507 ล้านคนหรือ 6.6% เท่านั้น
นะฮะส่วนอันดับ 6 นะครับผู้นับถือศาสนาหรือความเชื่อพื้นเมืองนะครับมีอยู่ราว 430 ล้านคนหรือ 4.5% ส่วนที่เหลืออีก 2% คือผู้ที่นับถือศาสนายิวและศาสนาอื่นๆ
นี่ผมตกใจมากนะเพราะเราอยู่ในประเทศศาสนาพุทธเราก็นึกว่าทุกคนในโลกเป็นศาสนา
ใช่
เดี๋ยวพี่
เอาจริงๆ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่
ก็คุณอยู่ในประเทศนี้เนี่ยเขาทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่าง
พุทธครองโลก
ใช่ไหม
พุทธทุกอย่าง
นะฮะ
เราเป็นศูนย์กลางของโลกอะไรอย่างนี้
พุทธแท้
นะ
พุทธแท้พุทธอิสระ
ไม่ได้เป็นเนปาลเป็นอินเดียเหรอฮะ
ไม่ใช่ของเรานี่แหละ
ต้องหน้าตาเหมือนผมไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอฮะ
คุณดูดิเวลามีที่ไหนที่เขาทะเลาะกันเถียงกันเรื่องการเอาตัวอะไรหัวพระพุทธรูปไปวางไม่ว่าจะนิกายไหนอ่ะของเราเป็นเจ้าภาพหมดอ่ะ
นะฮะ
สังเกตดิทั่วโลกอ่ะจนเขาเถียงกันว่าตกลงนิกายนั้นเนี่ยปางนั้นเกี่ยวกับของเราหรือเปล่า
ฮะ
สังเกตปะล่ะ
นะ
มีงานวิจัยเรื่องนี้เยอะนะครับ
นะครับแต่
อันนี้คือจำนวนศาสนาในประเทศในทั่วโลกนะคะ ส่วนใหญ่ของไทยนับถือศาสนาพุทธเนาะ
เหลืออยู่สองคนนี้
ไม่เหลือสองคนนี้เบียร์ <laughs> เรื่องศาสนานี่แหละ ศาสนาอิสลามเนาะอิสลามเขานับถืออะไรนักเรียน อ่ะเบียร์เขานับถือยังหูอยู่บ่ศาสนาอิสลามนี่ศาสดาคือใครศาสดาถ้ามีหนังสือเด้อเรียนตอนนี้เจ้าอยู่ไสเจ้าดำหน้าแล้วเจ้าอยู่ไหนอีกแล้วบ่ฮะฮะเวียเจ้าอยู่ไหนอีกแล้วบ่หน้าเจ้าลอยไล่ที่สั่นบ่ทันแล้ว <laughs> ศาสนาอิสลามนะคะศาสดาคือนบีมูฮัมหมัดส่วนพุทธศาสนานี่ศาสดาของเราคือใครพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะที่เรานับถือนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสังคมสมัยนี้ก็ไม่นับถือศาสนาเยอะนักเรียนก็คือไม่ได้นับถือศาสนาใดเป็นพิเศษนะคะใช้ชีวิตตามปกติทำตามกฎหมายไม่เบียดเบียนใครไม่ทำผิดกฎหมายแล้วก็จะได้ไม่ต้องเข้าคุกนะคะเพราะว่าถ้าทำผิดศาสนาน่ะอย่างเช่นฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะปกติมันจะไม่ต้องเข้าคุกเช่นฆ่าสัตว์กินอย่างนี้นะคะแต่ความจริงถ้าทางศาสนาพุทธเราก็ถือว่าเราผิดศีลอะไรประมาณนี้นะคะทำผิดศาสนาไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าคุกนะคะต่อไปคัมภีร์ของอิสลามชื่อว่าอัลกุรอานนักเรียนถ้าสมมติคุณครูถามว่าคัมภีร์ของพุทธศาสนาคือคัมภีร์ใด 1พระไตรปิฎก2อัลกุรอาน3ไบเบิล พุทธศาสนาคัมภีร์ของพุทธศาสนาคืออะไร ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ พระไตรปิฎกเนาะ อิสลามก็จะเป็นอัลกุรอานนะคะ ศาสนาคริสต์ก็ มีพระเยซูเป็นศาสดา แล้วก็ใช้คัมภีร์ไบเบิลนะ ส่วนใหญ่ในโลกนี้นับถือศาสนาคริสต์นะคะ คริสต์ก็จะมีหลายนิกาย ก็จะมีนิกายออร์โธดอกซ์นิกายโปรเตสแตนต์อะไรพวกนั้นนะคะ ก็จะมีคริสต์ที่เคร่งกับคริสต์ที่แบบหลวมๆก็มีนะ เหมือนไทยเหมือนพุทธนี่แหละ พุทธก็จะมีพุทธเคร่งกับพุทธที่แบบ หลวมๆเป็นศาสนิกชนทั่วไปอย่างนี้นะ ถ้าพุทธเคร่งก็อย่างเช่นคนที่ไปวัดทุกวัน ไปเช้าไปเย็นไม่มีอะไรทำก็ไปวัดอย่างเดียวนักเรียนนี่คือพุทธเคร่งนะคะ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เห็นใครก็ใครทำผิดเล็กๆน้อยๆก็จะตัดสินคนนั้นไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือพุทธเคร่ง และศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยก็จะมีอีกศาสนาหนึ่งคือศาสนาซิก <coughs> แล้วก็พราหมณ์ฮินดูนักเรียน ศาสนาซิกนี่ศาสดาก็คือคุรุครูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะคุรุคัมภีร์ครันทสาหิบ ซิกเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะส่วนในรูปที่คุณครูเปิดให้หนูดูตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปภาพคนกำลังเดินอ้อม อันนี้อยู่ อันนี้คือศาสนาอิสลามนะคะ ตรงกลางนี่คือแท่น อันนักเรียนลองไปดูซิ <coughs> มาดูแท่นสิคะ เปิดมาที่หน้า มีไหมอ่ะ นี่ไง อันนี้คือ เป็นดินแดนอิสลาม เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คนอิสลามเชื่อกันว่าจะต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะนักเรียน เป็นแท่นบูชาตรงนี้เขาจะมาเดินอ้อมตรงนี้ค่ะ ปกติจะมีคนเยอะมากนักเรียนอยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะคะ เมืองมักกะหรือเมกกะที่เขาได้ยิน
ขี่ขาดครับขี่ขาด
เขมราชทำไม โอ้มาเยอะเลยเหรอนี่ โอ้ใช้ มาโอ้โหมา5 6 7 8 7คนมีแต่ผู้ชายชายล้วนโรงเรียนชายล้วน <laughs>
ไม่ขี่ขาด
ทำไมผู้หญิงไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เขมราชอยู่ที่ไหนเขมราช
นี่ครับ
อยู่ที่ไหนปะครับ
เด่น
โอ้ยเออดีดีดี เฮ็ดเวียกยังอยู่
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเออเออ ต่อมา การยอมมอบตนตามประสงค์พระพุทธเจ้านะคะ อันนี้คือหลักของศาสนาอิสลามนักเรียนตายไปก็จะมอบตัวตนให้กับ พระผู้เป็นเจ้าหรือนบีโมฮัมหมัดนะคะ อ่ะอันนี้ ดูต่อนิดหน่อย
แต่ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ฮะ Pew Research นะครับคาดนะครับว่าจำนวนผู้นับถือศาสนาอิสลาม จะเพิ่มจำนวนนะครับจนแซงผู้นับถือศาสนาคริสต์และเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลกในปี 2070 ซึ่งหากย้อนดูข้อมูลตั้งแต่ปี 2010 และข้อมูลคาดการณ์นะครับว่าในปี 2050 จะเห็นว่าจำนวนผู้นับถือศาสนาอิสลามก็เพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับศาสนาอื่นนะฮะ
คือถ้า
นักเรียนดูสิเขาไปเดินอ้อมตรงนี้กัน อันนี้คือเป็นเมนหลักของศาสนาอิสลาม นักเรียนจะทราบว่าศาสนาอิสลามนี่ต้องทำการละหมาด ถ้าคนเคร่งมากๆก็จะทำ5เวลานักเรียน ในกรุงเทพที่ครูเคยอยู่ เขาก็จะมีห้องละหมาดอยู่ตามมุมของมหาลัย เพราะว่านักเรียนอิสลามมาเยอะ เขาก็จะต้องมีการล้างตัวนักเรียนเพราะอิสลามผู้หญิงก็ต้องโพกผ้าเขาเรียกว่าฮิญาบ นักเรียนเคยเห็นไหมโพกผ้า ฮิญาบนะคะ มันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็มีความเคร่งแตกต่างกันนะคะ ใครอยากนับถือศาสนาอิสลามไหมอยากมีผู้สาวเป็นคนอิสลามไหมคะ นี่ อันนี้คือฮิญาบ คือเขาจะปิด ไรผม โอ้ยเคมาลาด ปิดไหล่ผมหมดเลยนะ แล้วก็ปิดไหล่เสื้อผ้าก็ต้องใส่แขนยาวค่ะกางเกงยาว
ปิดไม่นะครูสอน
อันนี้ก็คือฮิญาบ101นักเรียนมาด้วยว่าด้วยการคลุมฮิญาบนะมีหลายแบบนักเรียนถ้าเห็นตาเฉยๆจะเรียกว่านิกรอบนะคะ นี่แบบนี้ hello ฮาลาล
แจ๋ว
ฮาลาลไลฟ์ ก็คืออิสลามหลักๆก็คือไม่กินอะไรคะ
แจ๋วแจ๋ว
รู้ไหมส่วนใหญ่อิสลามเขา
ไม่รู้
อิสลามเขาจะไม่กินหมู ไม่กินหมูและในเดือนรอมฎอนหรือเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาก็
ไม่กินไก่ครับไม่กินแบะครับ
ฮะ
ไม่กินแพะครับไม่กินแบะไม่กินแพะครับ
แม่กับแพะนั้นไม่
แม่สิเบิดแล้วแค่นี้ละครับ
เขาไม่กินหมูอย่างเดียวในอิสลามนะ
บักลูกนึง
เอามาดู อันนี้เขาเรียกว่านิกรอบนักเรียนที่เห็นแต่ตา
อิสลามเขากินหมาเขาไม่กินหมู
กินหมาก็กินหมู
บักลูก
ใช่ รู้หนูแถวบ้านหนูมีคนนับถือศาสนาอิสลามไหมคะ
มีค่ะ
ไม่มี มีใครมีไหม
เบียร์
เห็นแต่หน้าตรงนี้ปิดหน้าผากไว้เรียกว่าฮิญาบนะคะนักเรียนส่วนถ้าเห็นแต่ตา เห็นตัวตาเรียกว่านิกรอบ เขมาลา
มันก็ปิดแล้วครูสอน
โอ้ อันนี้เรียกว่าชาดอนักเรียนตัวนี้ ที่มันจะมีผ้าเหมือนฮูดออกมาที่เป็นแบบว่าเหมือนปีศาจลักษณะคล้ายๆปีศาจแต่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ปีศาจนะอันนี้ก็เรียกชาดอส่วนอันนี้บาก้านะคะจะมีตะข่ายปิดตาด้วยมันเป็นความเคร่งของศาสนาเขา นะคะ ก็จะมีตามในอินเทอร์เน็ตก็จะมีเยอะนี่อันนี้คือฮิญาบนักเรียน ปิดให้เห็นแต่เนื้อตรงใบหน้าแล้วก็เห็นแต่มือแค่นั้นนะคะ ผิวหนังอะไรก็ไม่ให้เห็นนะคะ
ยามนอนครับยามนอน
ยามนอนโอ้คุณครูไม่รู้อ่ะเขาน่าจะเปิดแหละเขาน่าจะเปิดนอนแต่หมายถึงว่าการออกมานอกบ้านเขาต้องปิดคลุมให้หมดเลยนะคะ ทางภาคใต้ของเราส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลาม แต่ว่าก็มีพุทธบ้างนักเรียนก็มีพุทธอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ ใช้ก็นับถืออิสลาม นี่อันนี้เรียกว่านิกรอบ เห็นแต่ตา
โอ้
นิกรอบ
กล่าว
ส่วนอันนี้ฮิญาบนะคะ
แม่
เห็นหน้าตาแบบนี้เขาก็พูดไทยนะนักเรียนบางคนนะคะนี่ทำไม ต้องคลุมฮิญาบ ศาสนาอิสลามมีข้อปฏิบัติหลายอย่างนะหนึ่งไม่กินหมูนะคะสองในเดือน รอมฎอนนักเรียนรู้จักเดือนรอมฎอนเดือนสิงหาเนี่ยแหละ เขาจะงดอาหารเพื่อเป็นการแบบว่าให้คนอิสลามคนที่นับถือศาสนาอิสลามรู้จักอดนะคะ อด ตั้งแต่ตะวันขึ้นนะคะ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจากขอบท้องฟ้าจนถึงตะวันตกก็คือห้ามกินอะไรเลยทั้งวัน น้ำก็ไม่ให้กินนะ ตลอด 12 ชั่วโมงที่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก สวัสดีครับใครคะ มีใครอีกไหม วาซินี โอเค ถ้านักเรียนไม่ได้จะเรียนนักเรียนมาเล่นเฉยๆก็ไม่เรียนก็ได้เดี๋ยวครูให้งานไว้ สวัสดีครับนี่มาจากเสียงใครคะ เดี๋ยวครูอัดคลิปให้นักไปเรียนก็ได้นะคะ มา ศรัทธา6ประการ
โอเค
เสียงใคร
เสียงอะไรวะ
เสียงมา
มันหลัด
เสียงของผู้พระรักนี่ตรงนี้นี่
นี่
กล่องเลย
บอก
เปิดแล้ว
ไม่ได้กล่อง
เออกูได้มึงเห็นนั่น
กล่อง
ได้เปิด
มาลา
ไม่ได้ ยัง
คุยกันค่ะ วาสินีบอกเข้าไม่ได้เข้าได้แล้วเนาะ วาสินีอยู่ในนี้แล้วเนาะ
บ่ได้อยู่ในห้องเรียนเด้ครับมันเลยคุยกันได้
<laughs> อ่ะทีนี้มาดูหลัก6ประการนักเรียนถ้ามีหนังสือนะคะ ถ้ามีหนังสือ ในอ้อมในประเทศไทยแถวแถวของเราเนี่ยหนูรู้ไหมว่ามีประเทศอะไรบ้างที่นับถืออิสลาม มาเรียนรู้ดูนะคะ ส่วนใหญ่ของเรานับถือศาสนาพุทธเนาะเราไม่ค่อยเห็นวัดหรือว่าโบสถ์อื่นๆนะคะ ถ้าหนูจะเห็นโบสถ์ก็อยู่ทางเข้าสามแยกเมืองใหม่จะมีโบสถ์คริสต์อันนึงนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ อ่ะอันนี้คือประเทศไทยจังหวัดอุบลอำนาจยโส ทางโซนตอนบนนะคะ ประเทศไทยลาวพม่าเนี่ยจะนับถือพุทธนะคะ พม่าลาวไทยนับถือพุทธพอลงมาด้านล่างหลังเลยชุมพรมาเนี่ยเริ่มมีอิสลามแล้วนักเรียน ชุมพรระนอง พังงาสุราษฎร์ นครศรีกระบี่ภูเก็ตพวกนี้จะเป็นอิสลามลงมาทางมาเลก็ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามทั้งหมดนะคะ รวมถึงสิงคโปร์ด้วยนะคะ แต่ว่าสิงคโปร์นี่ จะมีพุทธมาด้วยนะคะ พุทธแล้วก็คริสต์นะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วตอนสิงคโปร์เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากทางประเทศ อังกฤษนะ เพราะว่าเคยเป็นอาณานิคมของเขานะคะ คนจีนก็มาอยู่เยอะ ส่วน ตรงนี้ที่เป็นหมู่เกาะด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นอิสลามทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่ รายการมองโลกมองไทยเมื่อกี้ตอนปี 2070 เขาบอกว่าอิสลามจะ จำนวนประชากรเยอะที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้ยังเป็นอังกฤษยังเป็นศาสนาคริสต์อยู่นะ แต่เราในปี 2070 ซึ่งอีกไม่กี่ปีนักเรียนอีกประมาณ 30-40 ปีเนี่ยก็จะ อินโดนีเซียพวกอิสลามก็จะเยอะมากนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีเขามีความนิยมคือแบบว่าให้คนคนหนึ่งถ้าแต่งงานกันก็ต้องให้มีลูกเยอะๆนักเรียน มีลูก 3-4 คนขึ้นนะคะ แต่ว่าคนไทยเดี๋ยวนี้มีลูก คน2คนแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันเปลือง เขาก็ต้องวางแผนบ้านใครมีพี่น้องเกิน5คนมีไหม
ครับ
ในนี้มีใครมีพี่น้องเกิน5คนบ้าง
ผมครับ
ผมเต้ยเหรอ เต้ยมีพี่น้องกี่คนครับ
6 คน
6คนบาท แสดงว่า แม่หาเงินเก่งได้นี่พ่อหาเงินเก่งได้นี่ พี่น้องแท้ๆเลยเหรอเต้ย มาดูนะคะหลักศรัทธา6ประการของศาสนาอิสลามนักเรียน ศรัทธาต่อ พระเจ้านะคะ หรือพระอัลเลาะห์ก็คือศรัทธาต่อพระเจ้าองค์เดียวนะคะศรัทธาต่อบรรดา มลาอิกะหรือเทวทูต คือผู้รับใช้พระเจ้านะคะ ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดนะคะท่านนบีนี่คือคนที่ พระเจ้าอัลเลาะห์ส่งลงมา มอบคัมภีร์อัลกุรอานให้กับ ชาวอิสลามนะคะศรัทธาต่อคัมภีร์นะคะคัมภีร์สีฟ้าเนี่ยนะคะคัมภีร์อัลกุรอานศรัทธาต่อบรรดาเลาะซูหรือศาสนทูตนบีนะคะ ศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนักเรียนชาวมุสลิมมีความเชื่อว่าโลกมีวันแตกดับ เมื่อถึงวันนั้นนะคะทุกคนต้องตายและจะถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อพิจารณาโทษด้วยการสอบสวนพิพากษาตามความดีความชั่ว เพราะฉะนั้นคนอิสลามเขาก็จะทำความดีทุกๆศาสนานั่นแหละนักเรียนก็ สอนให้คนทำดีนะคะ แต่เราก็บางทีมันก็มี อะไรไม่รู้นะคะที่ทำให้เราทำไม่ดีมันก็มีบ้างนะถ้างั้นมันก็จะไม่มีคุกนะคะศรัทธาต่อกฎ กำหนดสภาวการของอัลเลาะห์นะคะชาวมุสลิมมีความเชื่อว่าอัลเลาะห์เป็นผู้สร้างและกำหนดสภาวการต่างๆขึ้นนะคะ อันนี้คือหลัก6ประการหลักศรัทธา6ปฏิบัติ5นะคะ หลักๆเลยก็คือการละหมาดนักเรียนเขาจะหันหน้าไปเมืองเมกะเมืองเมกะอยู่ซาอุดิอาระเบียประเทศไทยอยู่นี่ ซาอุดิอาระเบียอยู่ตรงนี้หนูมองเห็นไหม หนูดูหน้าจอคุณครูหรือเปล่าคะ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้เนาะนี่สีฟ้าๆที่สีตรงนี้ประเทศไทยซาอุดิอาระเบียอยู่ตรงนี้ นักเรียนมองเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไปหน่อยนึงเฉียงขึ้นไปนิดเดียวนักเรียน มาดูนะคะเมืองเมกะอยู่ตรงไหน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดิอาระเบียอยู่ตรงนี้ เมกะอยู่ตรงนี้ ครูจะพานักเรียนไปเมืองเมกะตรงที่เขามีอันวงกลมๆที่มันเป็นอันนั้นอะ ที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้ในวิดีโอนะคะ
กลมๆใช่ไหม
นี่ตรงนี้ อันนี้คือจุดศูนย์กลางของอิสลามนักเรียนเขาเรียกว่ามัสยิด อัลฮารอม ตรงนี้ค่ะ คนจะไปเขาเรียกเหมือนคล้ายๆเวียนเทียนนะนักเรียนแต่ไม่ใช่เวียนเทียน เพราะว่าเวียนเทียนมันเป็นพุทธนะคะอันนี้เขาจะไปเดินอ้อม มัสยิดและแสงสว่างบุญของชาวมุสลิมตรงนี้ อันนี้คือที่ที่เขาไป เขาบอกว่าชีวิตหนึ่งถ้ามีเงินมีทุนอะไรเงี้ยให้คนอิสลามทุกคนไปที่นี่ค่ะ ไปเดินอ้อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา ตัวนี้นะคะ แต่ศาสนาพุทธไม่ค่อยมีนักเรียนศาสนาพุทธไม่มีอันหนึ่งอันเดียวนะคะก็เพราะว่าพุทธมันอยู่ทุกที่ไปเลยนะเขาก็ ที่ไหนก็ได้ที่เป็นพุทธรูปเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้างในนะคะ มีความยิ่งใหญ่ มีใครเน็ตสะดุดไหม อันนี้อยู่ที่เมืองเมกะนะคะประเทศซาอุดิอาระเบียนี่คนเยอะมากเรียนเขาบอกว่าบางทีก็พอไปแล้วก็เหยียบกันตายก็มีเพราะมันคนมันเยอะมากนะคะ บางคน
เขาบ่อยากโควิด
เขาก็น่าจะติดโควิดบ้างแหละเพราะว่าตอนสมัยก่อนอันนี้ภาพตั้งแต่ปี 2017 นักเรียนตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วมีนา 2017 ภาพนี้ถ่ายไว้นะคะ คนเยอะมากเดี๋ยวนี้ก็คงมีการรักษาระยะห่างอะไรแล้วแหละ แต่คนก็ยังไปกันอยู่นะ ก็คือการมีทรัพย์ก็คือครูเคยฝึกสอนที่โรงเรียนหนึ่ง ก็ถามนักเรียนนักเรียนลาโรงเรียนไป3 เดือน นักเรียนกลับมาตามงาน ครอบครัวพาลาโรงเรียนไป3 เดือนเพื่อไปเมืองเมกะนี่แหละ ไปเดินอ้อมอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งไปพักอยู่โรงแรมแล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาเดินอ้อมตื่นเช้ามาก็มาเดินอ้อมก็คือประมาณว่า เขาหาเงินได้แล้วเขาก็เอาเงินไปใช้ ใช้จ่ายอยู่ประเทศนี้นะคะ วันๆก็ไม่ทำอะไรไปเดินอ้อมตรงนี้แหละ เขามีตังค์อ่ะนักเรียน นั่งเครื่องบินไปตั้งไกลตกคนหนึ่งประมาณ 50,000 ไปกลับ ไหนจะค่าที่นอนอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องมีเงินนั่นแหละ ก็ไปเมืองนี้นะคะ มิกกะ ถ้านักเรียนอยากนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็ต้องนับถือตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะ ทีนี้อ่ะ ต่อไป การประกอบพิธีฮัจญ์นักเรียนหน้า 46 นะคะ หน้า 64 ไม่ใช่ 46 หน้า 64 การประกอบพิธีฮัจญ์คือการเดินทางไปศาสนกิจนี่แหละ ที่เมืองเมกกะหรือมักกะเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกพิธีที่ว่าจะไปเมืองตรงนี้ว่า พิธีฮัจญ์นักเรียน เขาบอกว่า ให้ปฏิบัติเฉพาะผู้ที่สามารถเท่านั้น คือมีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญาและทรัพย์สิน สัญลักษณ์ของอิสลามนักเรียนจะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ กับดวงดาว ศาสนาอิสลามเคารพบูชาเฉพาะอัลเลาะห์องค์เดียวเท่านั้น ไม่มีการบูชารูปเคารพใดๆ เพราะฉะนั้นโบสถ์ของอิสลามจะไม่มีตัวแทนของอะไรเลย มีแค่โบสถ์อย่างเดียว มีแค่โบสถ์อย่างเดียว ไม่มีเหมือนพุทธ ของพุทธเราจะมีพระพุทธรูปใช่ไหมคะ ของเราจะมีพุทธรูป มีพระไตรปิฎกนู่นนั่นนี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วของเราจะมีธูปเทียนบูชานู่นนั่นนี่ด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีการสวดมนต์ อิสลามก็มีสวดมนต์นักเรียน แต่ว่าไม่มีพระพุทธรูปอะค่ะ เขาจะหันไปทางที่เดียวคือไปเมืองเมกกะที่เดียว มันจะโล่งๆโปร่งๆนะคะ แล้วเขาก็ต้องใส่เสื้อคลุมแบบว่า มิดชิดมากๆนะ พวกเขาก็เคร่งศาสนากันอยู่แล้ว แบบว่าไม่ให้ ถอดเสื้อผ้า หัวผู้หญิงก็ห้ามปล่อยปะ นี่อันนี้คือ ข้างในโบสถ์นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีรูปเคารพอะไรเลยนะคะ มีแค่ความว่างเปล่าของสถานที่ น่าจะเย็นนะคะ ดวงไฟ
มีแต่ภูเขา
นักเรียน อยู่แบบว่าไปหาความสงบของจิตใจ นี่เด็กน้อยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กน้อยเขายังไม่ให้ใส่ฮิญาบนักเรียนถ้าเป็นเด็กนะคะ แต่พอเข้า ขึ้นเป็นนางสาวนั่นแหละนักเรียนเขาจะให้ใส่ฮิญาบนะคะ ผู้ชายก็ใส่ก็มีนี่ อันนี้คือนับถือศาสนามากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะหนาวนักเรียน ส่วนตอนเช้าก็จะร้อนปกตินะคะ นี่เขาจะใส่ชุดขาวกับดำนักเรียนสังเกตเห็น ผู้ชายก็ใส่ชุดขาวนะ เขาเป็นเมืองที่ผ้าเยอะนักเรียนเขาก็ใส่แบบลุ่มล่ามลุ่มล่ามหน่อย ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย อ่ะ พอไหม ครั้งต่อไปจะขึ้นคริสตศาสนานะคะ ศาสนาคริสต์ เอางี้ นักเรียนมีกระดาษ A4 ไม่มีเนาะ ให้สั่งงานดีกว่า ตอนแรกว่าจะให้วาดรูปโบสถ์อิสลามให้นักเรียนไปหาดูว่าหนูชอบโบสถ์อะไรเกี่ยวกับอิสลามแล้วลองวาดดู แต่ว่าก็ไม่หรอก เปิดเทอมค่อยเจอกันแล้วกันถ้าสมมติเราได้เปิดนะคะ ไม่ให้งานเพิ่มเนาะ ให้รู้จักอิสลามเฉยๆนี่แหละ อันนี้คือศาสนาหนึ่งในโลกนี้เนาะ เราไม่ได้มีแค่พุทธศาสนาเดียวนะคะ โลกนี้คนในทั่วโลกมี 7,000 ล้านคนนักเรียน คนไทยแค่ 60 ล้านคน จาก 7,000 นักเรียน มีแค่ 60 เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ใช่ทั้งหมดของโลกนะคะ เราไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกใบนี้นะ ยังมีคนอีกหลายร้อยล้านคนนะคะ แล้วก็มีวิถีชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้ว เราอย่ายึดตัวเราเป็นศูนย์กลางเนาะ แค่นั้นแหละ เรียนรู้ประเทศอื่นๆไปเรื่อยนักเรียนจะได้ มี การพัฒนาตนเองนะคะ อย่ายึดติดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ เตนุชีต เพชรทวีอะไรนะ เวียชื่ออะไรธนา แล้วก็ แม็กกี้ เต้ย นิรันดร์แล้วก็วาสินี ฮะ ไอโศกไอโศก แมนยูก็ว่าไอโศกแล้ววันนี้ แล้วก็ที่เข้ามาแล้วออกไปครูไล่ออกไปก็คือพัชรพลนะคะ แล้วก็ใครอีก เขมราชกับอันนั้นบอก เขมราชกับใครนะ เขมราชกับ สิทธิโชค
สิทธิโชคสิทธิโชค
โอเค โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ 11 โมงครั้งหน้าจะเป็นศาสนาคริสต์เนาะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถึงมาลากยังเห็นหน้า
อ้วนๆ อ่านหนังสือไม่ออกเนาะ อ่านคำว่าบาได้ แต่คำว่าบางอ่านไม่ได้ ม.1แล้วเดี๋ยวนี้ สิละ ได้ว่าตีกันอะไร